E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN ในยามค่ำคืนที่พระจันทร์ครึ่งดวงแต่ว่าสวยงามมากๆ วันนี้ลมก็เย็นสบายๆ นี่ ท้องฟ้าก็สวยงาม สว่างไสวนะครับ แต่ว่ากล้องเราไม่ค่อยดี <laughs> เลยไม่เห็นความสวยนะ ลมเย็นสบาย อากาศดี นี่ เดือนสวยงามแบบนี้ ยาดองต้องมาใช่ไหม ยาดองต้องมา สีสันสวยงาม มันคือยาดอง และกับแกล้มของเราวันนี้ไม่ต้องอะไรมากมาย บ่ต้องอีหยังมากมาย <laughs> หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น นึกว่ากะปิ ไม่ใช่นะครับ นี่คือถั่วเน่าเมอะปิ้ง หรือว่าถั่วเน่าย่างนั่นเองนะครับ ถั่วเน่าปรุงเครื่องและย่าง นี่ มีกระเทียม มีหอมแดง แล้วก็มีมะระ และมีน้ำจิ้มแค่นี้ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว จะเอาอะไรมากมาย ขอให้บรรยากาศดี มันก็มีความสุขแล้ว มา <laughs> ฮากเลือด นะ แล้วก็ตามด้วยถั่วเน่าเมอะกับหอมแดง มันก็มีความสุข มะระขี้นกตาม แล้วก็กระเทียมถั่วเน่าเมอะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ยาดองโซดากับถั่วเน่าเมอะที่ E-FARM LAMPHUN <laughs> มา ฮากเลือด มันชื่นใจท่ามกลางพระจันทร์ที่สวยงาม